สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนาเมษราศีเมษเนาะให้ผลในช่วงของ 3 เดือนนี้เลยนะครับก็คือกรกฎาที่ผ่านมาขออนุญาตเท้าความไกลนิดนึงเนาะนะครับสิงหานะครับก็จะอยู่ในช่วงเดือนนี้แหละแล้วก็กันยานะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงแบบรายไตรมาสเนาะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่นะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่มันค่อนข้างกว้างอะเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยจะแปะไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ฝากกด Like กด Shared กด Subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจกับโดด้วย นะครับแล้วก็ฝาก Facebook ด้วยนะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆจะตามออกมาจากช่องนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าอาจจะหายไปนานนะครับแต่ก็ไม่ทิ้ง บอกเลยว่าไม่ทิ้งนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของชาวเมษนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักก็ต้องบอกไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะครับเป็น vice versa ได้นะครับ แต่โดยภาพรวมก่อนนะ ของชาวเมษนี่ต้องบอกก่อนว่าภาพรวมนี่เป็นอะไรที่ ในหลายๆคนนะมันมีในเรื่องของการที่ <coughs> แผนตัวเองที่จะ1ขยับขยายมีแฟรนไชส์ของตัวเองเข้าใจใช่ปะโดยเฉพาะคนที่ทำฟรีแลนซ์นะต้องบอกก่อนเลยว่าเหมือนมีแผนในเรื่องของการทำขยับขยาย ธุรกิจของตัวเองนะครับธุรกิจใหญ่ๆของตัวเองบางคนจะทำเป็นนำเข้าส่งออกของตัวเองหรือทำเป็น product ของตัวเองอะที่ เฮ้ยต้องขยับขยายละต้องแบบส่งต่อไปที่อื่นแหละอะไรเงี้ยอาจจะต้องมี marketing ของตัวเองหรือตัวเองก็ทำ marketing อยู่แล้วอะไรเงี้ยต้องการคนที่แบบ support ในเรื่องของแบบ ทำเป็นแบบในแง่ของส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะค่อนข้างจะเยอะเลยแหละต้องบอกแบบนี้นะครับ บางคนอ่ะในเรื่องของงานต้องบอกก่อนว่าฟื้นตัวมากขึ้นนะครับแต่บอกเลยว่าในช่วง3เดือนนี้งานวิ่งเข้าชนแบบมาราธอนเลยนะ <laughs> เผื่อนิดนึงนะครับโดยเฉพาะช่วงที่อัดคลิปอยู่เนี่ย บางคนเพิ่งผ่านการเปลี่ยนงานมาต้องบอกแบบนี้ก่อนนะบางคนชาวเมษบางคนเพิ่งผ่านการเปลี่ยนงานมาซึ่งเห็นได้ชัดนะครับ1 Chariot มันบ่งบอกหลายๆอย่างว่าคือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าคุณอะ ทิ้งทวนมานานในบางอย่างเช่นบางอย่างรู้สึกว่า ไปกับคนเก่าไปออกกับองค์กรเก่าแล้วไปกันไม่รอดแล้วมันเหมือนกับว่ามันต้องมีโอกาสที่ต้องได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วล่ะนะครับมี Ace of Wands ขึ้นมาด้วยนะครับโดกำลังมองว่า มันเหมือนกับว่าบางคนอ่ะยอมจบจากที่เก่าเพื่อมีความรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆในบางอย่างหรือมันตันแล้วอะไรเงี้ยใส่งานมันตันแล้วอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเปลี่ยนงานแล้วก็ได้ใส่งานอะไรเดิมๆนะก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยเหมือนเป็นงานที่คุณคุ้นชินกับมันอยู่แล้วนะครับถ้ามีการเรียนรู้ก็คือเหมือนกับว่า ปรับ skill เพิ่ม skill เท่านั้นเอง เป็นการ reskill ในบางอย่างใช้ในงาน ไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องแบบโอ้โห ฟื้นใหม่หมดนะครับ ซึ่งถามว่า ด้วยความที่บางคนอะเหตุผลการเปลี่ยนงานง่ายๆ simple เลยนะ อยากมีตังค์เก็บ บางคนน่ะอยากว่าแบบอยากเป็นแบบเถ้าแก่น้อย <laughs> เข้าใจเนาะคือบางคนน่ะอยากเป็นเถ้าแก่น้อยด้วยคือเป็น feel ของการที่แบบเฮ้ยงานหลักอะเปลี่ยนได้แต่งานเสริมเราห้ามทิ้งอะไรแบบเนี้ยยิ่งบางคนที่เป็น multitasking ทำอะไรในเวลาเดียวกันอะมันบอกว่างานตรงนั้นแบ่งตรงหัวตรงนั้นเสร็จปั๊บทางนี้ก็ต้องเดินด้วยก็ต้องดีลต้อง contact ด้วยอะไรเงี้ยหรือมือ หรือคนที่แบบทำงานปกติอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าเป็น multitasking อะจะเป็นอีก feel นึงของการในการที่แบบว่า เฮ้ยไอ้นั่นก็ต้องเดินไอ้นี่ก็ต้องตามอะไรแบบเนี้ยคืองานจะพุ่งเข้าชนแต่เงินเดือนก็คือเยอะอยู่แล้วเข้าใจใช่ปะหรือเป็นการที่แบบยิ่งคุณมาเริ่มงานใหม่แต่คุณก็ไม่ทิ้งทวน skill ประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณเหมือนกับโอ้โหจับเข้าจับออกโยกเข้าโยกออกกันอยู่เนี่ยหัวก็อุตลุดเหมือนกันนะ <laughs> คิดหัวแบบหัวแตกกันไปข้างอ่ะต้องบอกแบบนี้แต่คุณอ่ะบอกเลยว่าเป็นคนที่แบบจับอะไรก็เข้ามือเป็นคนที่ค่อนข้าง sense แรงนะ sense ในที่นี้ไม่ใช่ sixth sense นะแต่มันเหมือนกับว่า sense ในที่นี้มันเป็นในเรื่องของการที่แบบ ใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจประกอบด้วยคือเหมือนกับว่าคุณไม่ได้พุ่งทู่ซีไปทั้งหมดว่าแบบเฮ้ย มันจะต้องยังไงแบบมันจะต้องมาแบบนี้ไป step 1 2 3 4ไม่คุณคิดเผื่อถึงแบบ ถ้าเริ่มสตาร์ทที่1คุณคิดเผื่อถึงตอนที่5แล้วอะแต่2 3 4คุณก็ไม่ได้บกพร่อง ลำดับของมันก็มีอยู่ว่าต้องวาง step ประมาณนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ชาวเมษทำได้ดีมากๆนะครับต้องบอกก่อนเลยแต่อย่างที่บอกว่าบางคนน่ะมันเหมือนกับว่า ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วง3เดือนนี้มันเหมือนกับว่าคุณน่ะจะ plan ในเรื่องของการเปลี่ยน แต่ยังไปไม่ได้เพราะอะไรงานยังอยู่ ภาระยังมี งานยังอยู่ภาระยังมีนะครับ เหนื่อยหน่อยนะหนักหน่อยเลยแหละนะครับ ผู้ร่วมงานก็ช่วยได้ไม่หมดเนาะก็ต้องแบบนี้นะครับคู่ partner หุ้นส่วนอาจจะช่วยได้ไม่หมดโดยเฉพาะคนที่ทำฟรีแลนซ์นี่ก็ต้องบอกว่าเหมือนทำงานแล้วต้องคิดคนเดียววางแผนคนเดียวค่อนข้างเยอะ จะไปพึ่งพาเขาทั้งหมดก็ไม่ได้แต่ถามว่าในทั้งนี้ทั้งนั้นเขาทิ้งทั้งหมดไหมไม่นะเขาก็ไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนหรอกเพียงแต่ว่าการช่วยงานในบางอย่างเขาก็ล้นมือของเขาเหมือนกัน ในช่วงที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกว่าดูค่อนข้างเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นชาวเมษอะ plan ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายโดยเฉพาะเรื่องงานมาสักพักหนึ่งแล้ว หลายคนอะเพิ่งได้มาสดๆซิงๆเลย <laughs> คือเหมือนแบบ ได้รับโปรเจกต์ใหม่โอกาสใหม่ๆที่ทำงานใหม่ๆเลยแหละนะครับ คือ มันห่างหายจาก moment นั้นไปนานด้วยนะในบางคนเนาะ มันเหมือนมีการเปลี่ยนในบางจุดบางอย่างนะครับซึ่งคุณก็รอคอยมานานแล้วล่ะ บางคนกำลังรองานอยู่ด้วยซ้ำในบางคนที่ถ้าเข้ามาดูตรงนี้นะ คิดว่าน่าช่วงเดือนนี้น่าจะมีข่าวดีสำหรับคุณแล้วมันเหมือนกับว่าในเรื่องของการปรับตัวมันมีด้วยนะครับ 6 ไม้เท้ากับ Temperance นะครับมันก็จะมีในเรื่องของการปรับตัวใหม่ ใหม่เลยแหละนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่า บางคนเนาะด้วยความที่บางทีเขาอาจจะมีหนึ่งอาชีพอะแต่เหมือนอาชีพหนึ่งจบไปแล้วคือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นงานประจำนี่แหละที่จบไปแล้วคือเหมือนมาต่อแต่ในขณะเดียวกันอะระหว่างทางอะมันก็ยังมีงานเสริมอยู่ในขณะที่งานหลักเปลี่ยนจบไปแล้วอันใหม่ก็มาต่อแล้วก็ต่อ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 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นอะมันก็เลยเป็น feel ของการที่แบบ เหมือนรับช่วงต่ออะไรบางอย่างใช้คำนี้ดีกว่าว่าในหลายๆคนที่เป็นชาวเมษอะเหมือน feel เหมือนรับช่วงต่อในบางอย่างบางคนอาจจะเป็นการที่แบบคนเก่าออกกระทันหันและเราอะต้องไปช่วย support งานตรงนั้นบางคนอาจจะเป็นการที่เงินเดือน fix เท่าเดิมแต่เราอะกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปทำงานขาอื่นเพิ่มอะอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของคุณนะถ้าปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธซะนะครับ มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยนะเหนื่อยจริงๆนะครับ ในช่วง กันยาเนาะกันยานี่ก็ต้องบอกว่ามี justice ขึ้นมารู้ถึงได้บอกว่าบางคนอาจจะถ้าถึงได้บอกไงว่าถ้าไม่ได้ย้าย ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ จะเป็นอีกกรณีเลยคือตัดสินใจจะย้ายช่วงนี้แหละ มีแน่ๆ บางคนก็ต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของ เงื่อนไขบางอย่างเช่นบางคนอาจจะได้รับ offer ว่าให้ทำตำแหน่งนี้เพิ่ม แต่เงินเดือนอาจจะเท่าเดิมนะ <laughs> เงินเดือนได้เท่าเดิมไหมไม่รู้หรือเงินเดือนอาจจะมากกว่าเดิมนิดๆหน่อยๆทีนี้มันก็อยู่ในความชั่งอกชั่งใจของคุณแหละว่าข้อเสนอคุณมันโอเคหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีข้อกฎหมายครอบอยู่เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ขอให้อย่างที่บอกว่าอย่าเป็นสัญญาปากเปล่า เพราะคิดว่าน่าจะมีผลในเรื่องของเงินรับอะไรมาในช่วงนี้ของชาวเมษบอกเลยว่ามีผลในเรื่องของเงินนะครับ ขยายเรื่องงานหน่อยนะครับ เรื่องงาน ไม่ทันไปไหนเลยนะ ไม่ทันไปไหนเลยในเรื่องของการโยกย้ายจริงๆนะครับในเรื่องของงานนี่ก็ต้องบอกว่า บางคนอ่ะยอมจบจากงานเดิมเพราะด้วยความที่แบบ มันไปต่อไม่ได้ทัศนคติไม่ตรงหรือแบบความ ไม่ตรงใจกับระบบอะระบบไม่ตรงใจเราแล้วเราก็ไม่โอเคกับระบบอีกแล้วอะไรเงี้ยบางคนก็มีการโยกนะครับ มี The Strength ขึ้นมาแต่บอกเลยว่าได้งานที่ค่อนข้าง challenge ตัวเองนะแต่เป็นงานที่ตัวเองชอบ ต้องบอกก่อนเลยสำหรับคนที่ทำงาน บริษัทเนาะก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกเลยครับว่า ได้งานที่โอเคเลยแหละ พอดีกับใจ อาจจะมีช่วงที่แบบอาจจะเป็นการปรับตัวหรืออะไรก็ตามแต่คิดว่าคุณน่าจะทำได้นะครับมันไม่เกินความสามารถคุณเพราะว่าหนึ่งมันเป็นงานที่คุณชอบคุณอยากได้งานแบบนี้มานาน แล้วมันเหมือนกับว่ามันก็ค่อนข้างเข้ามือเป็นปลาถูกน้ำเลยแหละนะครับซึ่งถามว่า ภาระงานค่อนข้างเยอะนะในบางคนเนาะทำมากกว่าหนึ่งอาชีพก็ต้องบอกว่า manage หลายๆอย่างได้ดีนะแต่เหมือนกับว่างานเสริมคุณปล่อยเบลอในบางครั้งได้คุณอาจจะไม่ได้ตึงเป็น perfectionist กับงานเสริมมากแต่คุณจะค่อนข้าง concern กับงานหลักค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โดว่ายังทำได้ดีนะครับในช่วง3เดือนนี้ในเรื่องของงานนะครับขยันนะขยันมากเลย ในเรื่องของการเงินนี่ต้องบอกก่อนว่าอ้อขอโทษขอย้อนกลับไปนิดนึงคนที่เป็นฟรีแลนซ์ก่อนคนที่เป็นฟรีแลนซ์นี่ก็ต้องบอกว่าเหมือนคุณจะ งานเข้ามาเยอะนะ งานเข้ามาเยอะนะสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์นะบางทีแยกไม่ออกหรือว่าจะทำอันไหนก่อนลำดับความสำคัญไม่ถูกด้วย และบางงานอะค่าตอบแทนก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คุณอาจจะเป็นการที่แบบเอาไว้ก่อน คือก็รับแหละแต่ก็เอาไว้ก่อน แต่ก็ manage ตัวเองดีๆนะเพราะเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่า งานเก่าไม่เสร็จงานใหม่ๆอีกแล้ว <laughs> ซึ่ง มันก็เป็นความหนักอกหนักใจของชาวเมษเหมือนกันนะ <laughs> เอาจริงๆไหวก็ไปต่อแค่นั้นแหละ สำหรับชาวเมษที่รองานอยู่นี่ก็ต้องบอกว่า มีนะมีเข้ามาแน่ๆ แล้วคุณก็เลือกเยอะซะด้วย คือคุณก็คงอยากได้งานที่ดีเลยอ่ะคุณก็คงไม่อยากมานั่งแบบอุ้ยต้องมานั่งสตาร์ทใหม่อะไรอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยเหนื่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ย การเงิน นะครับ Page of Wands ขึ้นมา The Hierophant ปัญหาส่วนใหญ่คือบางทีคุณใจกว้างไปนิดนึง คุณใจกว้างไปนิดนึงนะครับ Four of Pentacles นะครับFive of Swords เนาะ Seven of Swords The Hermit หลายๆคนมันเป็นในเรื่องของการที่อย่างที่บอกว่า คิดว่าน่าจะเป็นช่วงกันยาถ้าจะมีในเรื่องของการเงินที่เป็นในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลเลยนะ ในกรณีว่าถ้าคุณไม่ทำสัญญาไม่ร่างสัญญาอะไรไว้เลยอะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยคิดว่าน่าจะมาในช่วงกันยา นะครับค่อนข้างชัดเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับว่าบางทีบางคนเขาเล่นตุกติกไง เซ็นค้ำประกันเซ็นธุรกรรมอะไรให้ใครเช็คนิดนึง ข้อสัญญาข้อผูกมัดเช็คดีๆนะครับบอกเลย เนาะว่า อันตรายมากอ่ะ ดาวการเงินช่วงนี้ดาวการเงินก็คือเขาก็เดินหน้าถอยหลังอยู่ตลอดเนาะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือน2เดือนในการเงินเขาก็จะผันผวนมากกว่าจะเดินไปปกติได้นี่ก็คือคิดว่านานเหมือนกันน่าจะประมาณแบบนั่นแหละช่วงกันยาพอดีเลยแต่กว่าจะเดินไปปกติได้ก็คือแบบแทบจะแบบเนาะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าราหูก็เล็งในเรื่องของการเงินคุณอยู่นะ ในเรื่องของถ้าจะไม่ผิดเนาะ ตืดๆเดี๋ยวนะ เล็งเรื่องคนรักอยู่แต่ถามว่าเขาก็อยู่ดันท้ายเลยอ่ะ ราหูก็ทับตัวเลยแหละไม่ใช่ดันท้ายอะทับตัวแต่เขาก็ ราหูตรงเนี้ยเขามาจากเรือนการเงินของคุณด้วยไง เพราะฉะนั้นนะชาวเมษบอกเลยว่าก็ต้องระวังหลายอย่าง ราหูค้นทรัพย์ไปเมื่อประมาณปีที่แล้วก็หนักอยู่เนาะ <laughs> นะครับ ประมาณนั้น ความรักเนาะเป็นไงบ้าง Eight of Swords ขึ้นมา รวบทั้งคนโสดและคนมีคู่ในไพ่เซตเดียวเลยนะ สำหรับคนโสดก่อนเนาะคนโสดสนิทนี่ต้องบอกก่อนว่า มี Ace of Queen of Pentacles The Sun โยกับมองว่าเป็น สัญญาณที่ดีเดี๋ยวใช้คำนี้ดีกว่าโดมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีคือบางคนเนาะ คนโสดก่อนนะคนโสดเนี่ยโดกำลังมองว่าอย่างนี้ คนโสดอาจจะต้อง แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดว่าแบบเป็นเรื่องคอขาดบาดตายก็แล้วแต่คุณนะแต่อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนด้วยก็ต้องอย่างที่บอกว่าเป็นการทำนายโดยกว้างคือบางคนอาจจะเป็นการที่แบบเจอลักษณะเหมือนพ่อไม้แม่ไม้ลูกติด ถ้าไม่มีพ่อไม้แม่ไม้ลูกติดมันก็จะเป็นลักษณะของคนที่แบบคนที่เด็กกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสจะได้กินเด็กนะคะก็ต้องบอกเลย แต่มันเหมือนกับว่า passion ในบางอย่างเรื่องความรักคุณอะ มันก็ ไม่ได้ 100% กับเรื่องความรักเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ได้อยากแบบหวือหวามากอะอยากค่อยเป็นค่อยไปอยากค่อยๆดูอยากค่อยๆศึกษา เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความรักก็คือเหมือนกับว่า เข้ามาจีบก็จีบเข้ามาคุยก็คุยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ไม่แต่มาช้าหน่อยนะต้องบอกก่อนเลยว่ามาช้าหน่อยอาจจะมาแบบ อาจจะเจอในช่วงไตรมาสนี้แต่อาจจะเป็นการคุยในช่วงไตรมาสถัดไปประมาณนั้น สำหรับโสดที่มีคนคุยการพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะช้านิดนึงนะครับอาจจะมีหาตรงกลางหาตรงที่ต้องซิงก์กันให้เจอ ใช้เวลาหน่อยใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ก็คิดว่าไม่เกินความสามารถ ชาวเมษ จะจีบใครทั้งทีอะเนาะ ไม่เกินมือไม่เกินมือ นะครับ ซึ่งถ้าจะไปต่อมันอาจจะมีนิสัยบางอย่าง ความเจ้าอารมณ์ในบางอย่างของเขาแต่ถามว่าการคุยกันไม่ได้ขาดนะไม่ได้ขาดเลย สำหรับคนมีคู่ หรือแต่งงานแล้วก็ต้องบอกว่า1อาจจะเป็นการ โฟกัสเรื่องลูกเลยนะ ถ้ามีลูกด้วยกันก็ต้องบอกว่าโฟกัสเรื่องลูก แต่ถ้า ในอีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของนิสัยบางอย่างที่แบบเหตุผลที่ยังอยู่ด้วยกันต่อเนี่ยคือ1มันร่วมทุกข์ร่วมสุขอะ แต่ นิสัยบางอย่างไม่ได้เปลี่ยนให้กันนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อน เบื่อแค่ไหนก็อยากไปนะอยากไปอยากบางคนอยากถอดใจละ หรือบางคนมันเป็นเรื่องของการที่แบบอยากมีสเปซของตัวเอง เบาสุดคืออยากมีสเปซของตัวเองเพราะด้วยความที่ว่าเรารู้นิสัยในบางอย่างแต่มันก็เป็นการร่วมทุกข์ร่วมสุขที่อยู่ด้วยกันมานานอะจนเรารู้สึกว่าการหันหลังให้กันไม่ใช่ประโยชน์ไม่ใช่ทางออก ไม่มีประโยชน์และไม่ใช่ทางออกต้องบอกแบบนี้มันก็เลยทำให้เป็นอารมณ์ช่วงหนึ่งเท่านั้นแหละ มันเป็นอารมณ์เพียงช่วงหนึ่ง และช่วงหนึ่งของเขาเนี่ยมันกลายเป็นว่าช่วงหนึ่งของเขากับชาวเมษเนี่ย มันเป็น เรื่องงานด้วยนะเรื่องงานที่ค่อนข้างแบบบางคน คนรักหรือตัวเองอ่ะอาจจะเป็นการที่แบบช่วงอู้ฟู่ ของเรื่องงานเลยมันก็เลยทำให้แบบบางทีไม่มีเวลาให้เลยก็มีหรือแม้กระทั่งการมีเวลาให้ลูกก็ไม่มีเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยมีบางช่วงที่แบบอาจจะ dead air ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือถามว่าหนักหนาไหมในบางคู่ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นแต่ถ้าในบางคู่นี่คือแบบ ส่วนใหญ่มันเป็นการที่หาตรงกลางร่วมกันอยู่มากกว่า ประมาณนั้นนะครับสุขภาพล่ะสุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพสำหรับชาวเมษนะครับตรวจคุณผู้หญิงตรวจภายในนิดนึงนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีแผนในเรื่องของการมีบุตรมีลูกอาจจะมีได้นะครับก็ต้องบอกแบบนี้เนาะขึ้นไพ่เด็กมาตั้งแต่เรื่องคนรักแล้วนะครับTwo of Swords ขึ้นมาสายตาระวังนิดนึงนะครับแล้วก็มีเรื่องอารมณ์ Four of Cups เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะ แล้วก็อาจจะด้วยพลังงานด้วยบางทีก็มูดสวิงเหมือนกัน ความเครียดจากชีวิตปัญหาส่วนตัวด้วยอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยมันก็ทำให้บางทีมันก็กระทบนะครับในเรื่องของการงานและการใช้ชีวิตได้นะครับขอบคุณมากนะครับชาวเมษครับมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของความรักและก็การใช้ชีวิตเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ